สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง MSRKZ นะครับ เราก็จบกับเจ้าจวนไปแล้วนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับเจ้าหิน ไอหินตาแดง เรียกว่าไอหินแล้วกันผมไม่รู้ชื่อนะอันนี้ บอกชื่อผมกันมาได้เลย เดี๋ยวผมจะพามาสำรวจห้องมันเลยแล้วกัน มันก็จะมีห้องครัวเฮ้ยห้องครัวมึงหรูเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ห้องธรรมดา ห้องอาบน้ำ แล้วก็ห้องนอน โอเค มันไม่นอนนะมันจะยืนนอน ก็โอเคชินแล้ว ชินแล้ว มาเรามาดูอาหารมันก่อนเลยมันมีอะไรมั่ง โอ้ ซื้อมาทุกอย่างเลยแล้วกัน ขาดไม่ได้ต้องมียาพิษให้มันกินอย่างละอันเลยแล้วกันเฮ้ยมึงอ้าปากนะกลัว อึ๊บเฮ้ย เฮ้ย เอากินไป กินไป กินไปกินไป โอ้กินไม่หยุดเลย อันนี้เก็บไว้ก่อนอันนี้เก็บไว้ก่อนอันนี้ของดีอันนี้ของดียาพิษ ลืมบอกไปมันไม่มียาถอนนะ มันไม่มียาถอนพิษ อาบน้ำให้มันดิ ผู้พัฒนาเดียวกันชัวร์ ถูสบู่ลืมตา ไม่แสบตากันหรือไง สงสัยมันจะไม่แสบตาได้อย่างงี้นะ เรามาเล่นเกมมันดีกว่า มันมีอยู่2เกมมาดูกัน โอ้เป็นเกมแบบ ลอดช่องลอดช่องเหมือนเดิม โอ้ แล้วก็อีกเกมหนึ่งเกมอะไรเอ่ย เดี๋ยวมันเล่นยังไงวะ เอ้ยเล่นไงอะ เฮ้ย เล่นยังไงมันเล่นยังไง <laughs> อะไรของมันมา ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้วิธี ก็คือผมอ่ะก่อนที่ผมจะมาทำคลิปอ่ะ ผมให้มันกินขวดหนึ่งแล้ว แต่ผมจำไม่ได้ว่า <coughs> ตอนนั้นมันตาแดงอย่างนี้อยู่หรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นคนที่สองนะมา จัดเลยยาพิษขวดที่สอง เอาไปแล้ว <laughs> ไอ้โพย ตัวแตกแล้วก็เหลือแต่ขา เอ้ยห้องสารเฮ้ย เฮ้ยห้องสารเห็นไหม เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะ ตื่นเต้นว่ามันจะมีแล้ววะ ห้องโยกเลยห้องโยกเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยมาเข้าเกมรอบใหม่ โอเค แล้วก็เข้าห้อง เข้าเกมมาใหม่แล้ว ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง คนที่สามเลย คนที่สามเลยจัดไป คนที่สามนะปุ๊บ แล้วก็แตกเหมือนเดิม อันนี้คนที่สาม ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแค่ห้องโยก ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจริงๆด้วย อ่ะก็อันนี้ก็คนที่สามนะ <coughs> โอ้ยไอ ก็คนที่สามครับมันทำไม่ละเอียดนะก็ไอ้เจ้าทอมนะไอ้จวนเนี่ย มันทำไม่ละเอียดไหมไอ้จวนนะ ไอ้จวนมันยังมีเปลี่ยนสีห้องไอ้นี่มันไม่เปลี่ยนสีห้องนะ แต่ว่าตามแดงก่ำเลย จิ้มที่ตัวมันก็ไม่มีอะไรนะ แต่สายตามันน่ากลัวมากเลย มันอาฆาตตลอดเวลาอะไรประมาณเนี้ย มันจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไอ้เจ้าทอมนะ คือไอ้หินมันจะแบบ แค่ตาแดงเหรอ แต่รู้ไหมผมกลัวอะไรมันผมไม่ได้กลัวตามันเลยผมกลัวตีนมันนะ มันเอาตีนมาจากไหนวะแล้วตีนมาใส่อะไรรองเท้าแตะเหรอ มึงเอามาจากไหนอ่ะ นี่ผมเล่นเกมมันเป็นแล้ว มา ก็คือมันต้องขยับโทรศัพท์นั่นเอง นี่โอ้โห เนี่ยแค่นี้แหละ มันต้องขยับโทรศัพท์เอา มันก็ไม่มีอะไรนะ แถมมันพูดไม่ได้ด้วยนะประเด็นไหนเนี่ย มันพูดไม่ได้โอเค ตอนนี้เราอยู่ในช่วงเกมว่าตึงแล้วคอมเมนต์น่ะตึงกว่า เป็นช่วงที่ผมคิดขึ้นมาเองเลยนี่ มัน โอ้ขำหน้าปกเกมอ่ะก็คือผมจะบอกงี้ ตอนผมโหลดมาผมโหลด APK มาผมไม่คิดว่ามันจะมีใน Play Store เว้ย พอมาเห็นหน้าปกกูฮาเลย ขอแคปไปหน่อยนะขอแคปไปหน่อย เดี๋ยวเอาไปทำปกเอาไปทำปก นี่แคปเลยมา เรามาอ่านคอมเมนต์กันเริ่มจากคอมเมนต์แรกเลย โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้ามาอีกแล้วกูเตรียมปวดหัวเลย โอ้พระเจ้าเกมนี้เท้าสวยมากๆฉันอยากเท้าสวยแบบนี้นาน ฉันอยากเท้าสวยแบบนี้มานานแล้วมันทำให้ฉันเสพยาฉันชอบมากๆเลยจุ๊บมั่วโอ้โห กูว่าคนเดียวจากคลิปที่แล้วแน่เลยเนี่ยโอ้โห เฮ้ยมึงมาอีกแล้วเหรอวะ แล้วก็ต่อไปแล้วก็อันต่อไปโอ้พระสงฆ์ เท้าไม่งามพออยากมีที่ขัดเท้า ช่วยเพิ่ม ให้ฉันภายใน24ชั่วโมง อันนี้อยากได้ที่ขัดเท้าเหรอ ไม่ใช่ผมสงสัยมันใส่รองเท้าอะไรมากกว่า อีกแล้วโอพระสงฆ์แล้วไอโอพระสงฆ์โอพระเจ้านี่มาทีไรปวดจิตทุกทีเลย โอ้พระสงฆ์เกมนี้ช่างงดงามจริง หลังจากที่ได้เห็นเท้ามันช่วยเติมเต็มส่วนที่ว่างเปล่าในชีวิตฉัน <laughs> มันช่วยสอนให้ฉันอุ้ยไอ้พวกนี้อีกแล้วว่าคนเด็กมันดูเยอะอะไม่อยากอ่านเลยช่วยให้ฉันเสพยาได้เกินขนาด ยานี่คืออะไรโค้กผงเหรอโค้กบดผงใช่ไหมเอ็งบอกทีว่ามันคือโค้กบดผงใช่ไหม คอมเมนต์ต่อไป โอ้พระเจ้ามันดีมาก ตัวละครน่าเกลียดน่ากลัวมากก็คือเขาชอบนั่นเองนี่ก็ทำนิ้วโอเคด้วย ต่อไป โอ้พระสงฆ์ฉันว่ามันดีมากเหมือนกับฉันอยู่ในรัฐโอไฮโอได้โปรดสอนฉันสร้างเกมภายใน24 ชั่วโมงอันนี้แบบเกิดแรงบันดาลใจไงคือแบบเห็นแล้วโอ้เกมมันดีมากเลยนะจอร์ดี้ ก็เลยแบบอยากสร้างเกมไง โอ้พระสงฆ์ เกมดีมากจนฉันอยากเกตู <laughs> ตัวนี้คือ โอ้ย อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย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  นี่คอมเมนต์1 ดาวเพิ่งเห็นนี่ <laughs> รูปโปรไฟล์มันคืออะไรกันวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยดูดิ1 ดาว1 ดาวผมกลัวจะฉี่แตกเลยครับอ้ายโอ้โหไม่น่าเลยนะพ่อหนุ่ม โอ้ยคอมเมนต์มันน้อยอ่ะนี่ถ้าใครอยากเล่นนะชื่อเกมชื่อนี้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้เลยแหละเนี่ย คนเล่นกี่คนวะ โอ้ยคนเล่น1 ล้านคนเนอะ ยังสุดนะ ก็โอเคนะท่านผู้ชมถ้าใครอยากให้ผมลองทำอะไรแปลกๆในเกมนี้นะฮะก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะฮะแล้วมันชื่ออะไรก็บอกผมมาด้วยนะฮะหรืออยากตั้งชื่อมันหรืออยากให้ผมเรียกมันว่าหรืออยากให้ผมเรียกมันว่าอะไรก็คอมเมนต์มานะฮะ คลิปหน้าจะเป็นเกมแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม